สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักของ หน่อกล้วยนะ น้ำหมักของหน่อกล้วย น้ำหมักของเปลือกกล้วยนะคะ ก็ วันนี้เราก็จะมี มีเปลือกกล้วยนะ เป็นเปลือกกล้วยที่เราทานแล้วมันเหลือเนาะ เหลือเปลือก เปลือกก็เก็บเอาไว้ มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆนะคะ ในเปลือกเนี่ยมีแร่ธาตุสารอาหารโพแทสเซียมและสูตรไนโตรเจนก็สูงนะคะ เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น น้ำข้าว น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนนี่ก็เก็บเอาไว้ พี่สิริก็เก็บเอาไว้นะคะ เก็บเอาไว้ทุกมื้อที่เราซาวข้าวหุงข้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะ ตอนนี้เราก็ อันนี้เรา เรามีหัวเชื้อที่เราทำไว้แล้วนะเพื่อนๆ มีหัวเชื้อที่ทำไว้แล้ว คือน้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ แล้ววันวันก่อน อี พี ก่อน นะ พี่สิริก็เอาน้ำ เอาน้ำหมักของ หยวกกล้วยเนี่ยนะ น้ำหมักของหน่อกล้วยเนี่ย คือเอาไปใช้แล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็ได้เติม น้ำซาวข้าวไปแล้วส่วนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เรามีเปลือกกล้วยที่เหลือ เราก็จะมาปรุง เอามาเพิ่ม เอามาเติมนะ แล้วเราจะปรุงแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้อีกนะคะ เอาไว้อีกหนึ่งเดือน คือเราก็ต้องเพิ่มตัวน้ำตาลไปด้วย น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะ นะ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำตาล เพิ่มเข้าไปในน้ำหมักเนี่ย ก็จะทำให้จุลินทรีย์ทำการเจริญเติบโตได้เร็วนะ น้ำหมักเราก็จะนำไปใช้ได้ได้ดีนะคะ เพราะว่ามีจุลินทรีย์ที่เพิ่มมวลขึ้นนะคะ พอเราไปลดลาดลงในดินเนี่ย ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ทำให้ดินร่วนซุย ต้นไม้ก็เจริญงอกงาม เรื่องการเติบโตของพันธุ์พืชได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันเลยว่าน้ำหมัก เนาะที่เราจะทำนี่ อันนี้นะ อยู่ตรงนี้ อยู่กับกล้วยเลย นะคะ ทุกอย่างก็กล้วยหมด สิ่งแวดล้อมก็เป็นกล้วยหมดเห็นไหมคะ เป็นกล้วยหมดเพราะอยู่ในป่ากล้วยเลยค่ะนะคะ นี่ อันนี้เป็นน้ำหมักที่ พี่สิริก็มาหมักเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ นะนี่ อันนี้น้ำเชื้อนี่ น้ำเชื้อนี่นานแล้วนะเพื่อนๆ ตัวนี้นานแล้วนะ นานแล้ว ก็สองเดือนได้แล้วล่ะนะคะ อันนี้มีการเอาเอาเปลือกกล้วยเนี่ย เปลือกกล้วยเหลืองๆเนี่ยคือเอาลงไปใหม่นะ แต่ว่ายังไม่ได้เพิ่มตัวเกล็ด เอ่อ เกล็ดน้ำตาลลงไปนะคะ คือหมักลงไปกับน้ำหมักข้าวเฉยๆนะ ใช้น้ำหมักข้าวก็ได้นะเพื่อน ใช้น้ำหมักข้าวหรือว่าใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ นี่ นะ อันนี้ข้นแล้วนะข้นแต่ว่า เรา ก็หมักเอาไว้หมักเอาไว้อีก นะไม่ได้เป็นเดือนแล้วค่อยนำมาใช้นะ นี่ก็เป็นเปลือกกล้วยนะคะเปลือกกล้วยนี่เทลงไปเลยนะคะเทลงไป เทลงไปอย่างนี้ นะคะ ก็กดกดลงไป เดี๋ยวจุลินทรีย์ก็ย่อยเอนไซม์สลายตัวเปลือกกล้วยเนี่ยนะคะ ให้นิ่มนะให้นิ่ม ให้ละลายไปเองนะพอถึงเวลาเราก็มาเปิดเอาไปใช้ นะเปิดเอาไปใช้ใช้ได้หมดกับพืชพันธุ์ในสวนของเรานะคะเพื่อน ต้นดอกไม้ก็ใช้ได้ต้นผลไม้ก็ใช้ได้นะเร่งการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ไม้นี่อันนี้ก็เทน้ำข้าวลงไปนะเพื่อน เทน้ำข้าวลงไปไม่มีอัตราส่วนอะไรนะเพื่อนๆนะเทลงไป นี่นะคะ นี่เป็นเปลือกกล้วยทั้งหมดเลย แล้วก็ ใส่น้ำตาลนะเพื่อนเอาน้ำตาล เอาน้ำตาลแดงนะน้ำตาลแดง เดี๋ยวจะขออนุญาตเพื่อนๆวางกล้องหน่อยนะ เพราะว่าดูแล้วจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่ะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็คนเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะเพื่อนๆ ต้องปิดฝาไว้นะ ปิดฝาไว้ ให้เชื้อจุลินทรีย์เดิน ไม่ให้อากาศเข้าไป ใช้ถุงพลาสติกก็ได้ถุงพลาสติกหรืออะไรก็ได้คลุมไว้นะ พี่สิริก็ใช้ถุงพลาสติกนั่นแหละคลุมเอาไว้น้ำตาลเนี่ยประมาณนี้เราก็ใช้ ก็กะเอานะเพื่อน กะเอา สัก สองร้อยห้าสิบ นะสองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้ประมาณนี้ เนี่ยใส่ลงไป เติมน้ำตาลลงไป เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้แล้วก็อีกสักประมาณ ต้องดูว่าประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะ แล้วก็จะมาดู เราก็จะมาดูว่าจุลินทรีย์เดินถ้าจุลินทรีย์เดินเนี่ยมันจะเป็นฟองขาวหมดเลยนะเพื่อนๆเหมือน อี พี ก่อนที่พี่สิริเคยทำให้ดูเนาะ นั่นแหละคือเชื้อเดินดีมากคือเราไม่ต้องเปิดให้โดนอากาศเลยนะเราปิดเอาไว้นะปิดเอาไว้ เนี่ยเสร็จละ นะคะอันเนี้ยก็ เราเวลาระยะเวลานะคะประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเราก็จะกลับมาดูนะคะเพื่อนๆกลับมาดูนะ พอจุลินทรีย์เดินเต็มที่เราค่อยตักไปใช้นะคะ อย่างเนี้ยอย่างตัวนี้นะคะเป็นน้ำหมัก ของเศษ ผลไม้เนาะเสร็จอันนี้เป็นของ เอ่อหน่อกล้วยเอี่ยวกล้วยนะคะนี่พี่สิริก็มาหมักเอาไว้หมักไว้ใช้เอง นะคะแล้วก็ตัวนี้นี่ อันนี้ก็เป็น ตัว น้ำหมักของเศษผลไม้นะ เศษเปลือกผลไม้นะคะ เปลือกสับปะรดมะเขือเทศนะคะ ก็มีของแคนตาลูปผลไม้หลายๆตัวนะคะก็มาหมักเอาไว้นะ นี่อันนี้จุลินทรีย์เดินเต็มที่เราก็เอากรองแต่น้ำนะเพื่อนๆเนี่ย ไปใช้ได้แล้วฉีดพ่น ไล่เพี้ยแมลงนะคะเนี่ย นะคะฉีดไล่พ่นเพี้ยแมลงได้ดีมากน้ำหมักผลไม้นะคะเพื่อนๆนะ ถ้าจะผสมกับน้ำส้มควันไม้ก็อย่าใช้เยอะนะคะอย่าใช้เยอะเพราะจะทำให้ใบอะเฉานะคะจะทำให้ใบเฉาใบไหม้ เราก็ใช้ในอัตราส่วนที่แบบเจือจางกับน้ำยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ไปฉีดพ่น ไล่เพี้ยแมลงได้ดีมากนะคะสำหรับน้ำหมักของเปลือกผลไม้นะน้ำหมักผลไม้ค่ะนี่ อันนี้นะเพื่อนๆน้ำหมักผลไม้ ประกองน้ำแล้วก็ไปฉีดพ่น นะคะ ฉีดพ่นเพี้ย ช่วงนี้เพี้ยเยอะมากเพี้ยนะคะเพี้ยจะมาก็มีมดนะ มด มดดำนะคะมดดำ มดดำเนี่ยก็เราก็จะเป็นมดตัวเล็กๆนะก็จะไปดูดกิน อาหารจาก ดอก พืชพันธุ์นะเพื่อไม่ให้เป็นเพื่อไม่ให้มันติดลูกนะ พอมันกินน้ำหวานจากดอกแล้วเนี่ยมันก็ไม่ติดลูกละนะคะไม่ติดลูกละดอกก็จะฝ่อนะคะ เราก็ต้องทำการกำจัดเพี้ยก่อนนะคะในช่วงเวลาที่พืชพันธุ์เราติดดอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะอันนี้เป็น น้ำของเปลือกผลไม้นะส่วนนี้เป็น น้ำหมักของ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ บางท่านอาจจะใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะคะ ก็ได้นะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร แต่นี้เราใช้แค่น้ำหมักข้าวน้ำซาวข้าวกับน้ำตาลนะคะแล้วหมักทิ้งเอาไว้นะคะ ก็ประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะคะสองสัปดาห์ที่หน้าหน้าถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนๆนะก็จุลินทรีย์ก็จะเดินดีนะแต่ช่วงฤดูฝนเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนเนี่ยดีมากเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งเดือนดีมาก นะคะ ค่ะ ก็ วันนี้เนาะ พี่สิริก็มาอัปเดต น้ำหมักนะ เป็นน้ำหมักผลไม้น้ำหมัก จากเศษผลเปลือกผลไม้ที่เหลือแล้วนะที่เหลือแล้วเราไม่ทานนะเราก็ไม่ต้องไปทิ้งขยะนะคะเพื่อนๆเราก็เก็บเอามานะเอามาใช้เพื่อเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ที่จะไปดูแลพืชพันธุ์ของเรานะคะเราดูแลพืชพันธุ์ด้วยธรรมชาติของเราด้วยธรรมชาติที่บำบัดกันเองดูแลกันเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้สารปุ๋ยเคมีนะคะเพราะว่าการใช้สารปุ๋ยเคมีเนี่ยหนึ่งมันจะทำให้เกิดการสะสมในร่างกายนะคะสะสมในร่างกายของเรานะคะซึ่ง เกิดจากที่เราใช้พอเราเราใช้เนี่ยเราก็ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ป้องกันนะคะเราใช้ฉีดพ่นเราก็สูดเอาสารเคมีเข้าไปในร่างกายถูกไหมคะอันนี้ก็คือเกิดจากการทำลายทางเดินลมหายใจและก็ปอดนะคะแต่พอเราเอาไปทานนะคะสารเคมีเหล่านี้ก็จะสะสมในร่างกายไปสะสมที่ไหนก็ไปสะสมอันดับแรกก็คือในกระเพาะและลำไส้ของเรานะคะในกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะสารเคมีเหล่านี้ก็จะไปจับ เกาะอยู่ที่ผนังกระเพาะและลำไส้ทำให้ก่อเกิดเป็นมะเร็ง ในกระเพาะและลำไส้นะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งคือการเอนไซม์สารเคมีเหล่านี้ไม่มันสะสมอยู่ในร่างกายแล้วก็จะ ไปสู่เส้นเลือดนะไปสู่เส้นเลือดไปสู่เกล็ดเม็ดเลือดก็ทำให้เราเกิด มี เป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งเป็นโรคโลหิตจางนะคะมะเร็งในเกล็ดเม็ดเลือดนะคะการติดเชื้อไม่มี ไวรัสในร่างกายไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เนื่องจากสารเคมีเข้าไปทำลายตัวไวรัสที่เป็นภูมิคุ้มกันอยู่ในร่างกายเรานะคะอันนี้คือผลยาวเลยนะคะค่ะ มันมีอีกเยอะค่ะถ้าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่เข้ามารับชมอยากรู้ข้อมูลเยอะๆไปหาลุงกูนะคะลุงกูจะตอบท่านได้ทันทีนะคะหรือไม่ไปหาลุงกูก็ search เข้าไปหาพี่ยูนะคะหาพี่ยูว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรพี่ยูพี่ยูทรูปก็จะตอบเราทันทีเหมือนกันค่ะค่ะ อันนี้ทั้งสองทั้งลุงกูและพี่ยูก็เป็นอาจารย์ของพี่สิริอีกทีนึงนะคะ ถ้าพี่สิริหาข้อมูลอะไรดีๆแล้วก็จะมาแชร์บอกเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะพี่สิริก็ ขอแชร์สิ่งดีๆสาระดีๆไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเพื่อนเกษตรอินทรีย์ที่เข้ามารับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่สิริ ทำคลิปนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พี่สิริทำคลิปดีๆสาระดีๆมาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวอีก อีกสักสองสัปดาห์พี่สิริก็จะมาอัปเดตให้ดูนะ จะมาอัปเดตให้ดูว่ามีเชื้อจุลินทรีย์เดินได้ดีได้ดีหรือยังนะคะ อันนี้ก็ให้ดู อันนี้จุลินทรีย์ที่เดินดีก็คือถังนี้ ถังนี้เดินดีมากเพราะว่ามีสารผลไม้เปรี้ยวนะเพื่อนๆ สับปะรดเอ่ยนะคะ เป็นสับปะรด แล้วก็มีเปลือกแตงโม นะ แต่จะมีเปลือกสับปะรดเยอะมาก สับปะรดนี่ตัวนำจุลินทรีย์ดีมากเลย มันจะมีความเป็นกรดสูงนะเพื่อนๆเวลานำไปใช้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ กรดเป็นกรดเนี่ยเวลาเราใช้ต้องเจือจางอย่างมาก ไม่งั้นพืชพันธุ์เรานะ เน่าหมดนะ ใบด่างใบเน่าหมดนะคะ ก็ต้องใช้อย่างระวัง ถ้าถ้าเพื่อนๆคนใดที่อยากทดลองทำใบด่างยังไงลองใช้ น้ำน้ำหมักของสับปะรดดูนะคะ พี่สิริว่าจะทดลองทดลองอยู่ว่าใช้แล้วเป็นผลเห็ดเป็นผล เป็นไม้ด่างหรือเปล่า <laughs> เผื่อจะได้ต้นไม้มีราคานะคะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ